หากย้อนกลับไปในวงการการ์ตูนญี่ปุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ การ์ตูนส่วนมากเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ฝั่งครับ ได้แก่ฝั่งโชเน็น ซึ่งเป็นการ์ตูนที่ target เด็กผู้ชาย ที่เน้นเล่าเรื่องของพระเอกที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรค พิชิตเป้าหมาย พิทักษ์คุณธรรม อย่างเช่นเรื่องดราก้อนบอล ยูยูฮาคุโช หรือสแลมดัง ซึ่งการ์ตูนสายโชเน็นจะเป็นการ์ตูนสายหลักของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ครับ ส่วนอีกสายหนึ่งครับจะเรียกว่าการ์ตูนสายโชโจ ซึ่งจะเป็นการ์ตูนรักตาหวานที่ตัวเอกเนี่ยมักจะเป็นผู้หญิงครับ การ์ตูนสายโชโจเนี่ยจะเน้น target เด็กผู้หญิง อย่างเช่นเรื่องเซเลอร์มูนเป็นต้นครับ แต่อย่างไรก็ตาม แคลมเนี่ยกลับรังสรรค์ความแตกต่างกับผลงานเปิดตัวเรื่องแรกอย่างเรื่อง อาร์ จี Veda หรือว่าฤคเวทครับ เพราะในเรื่องฤคเวทเนี่ยไม่ได้ยึดติดกับเพศสภาพแค่ชายหญิง แต่กลับนำเสนอความสัมพันธ์ที่แหวกแนวความคิดแบบเดิมๆครับ เรื่องนี้จึงได้รับแรงสนับสนุนจากวัยรุ่นผู้หญิงที่มีทัศนคติใหม่ๆอย่างล้นหลามเลยก็ว่าได้ครับ นอกจากนั้นแคลมยังนำเสนอ setting ของโลกใหม่ที่เอาไอเดียมาจากคัมภีร์พระเวทของศาสนาพราหมณ์ฮินดูโบราณ ซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนคลับของแคลมเนี่ยจะพบได้เลยนะครับว่าเรื่อง อาร์ จี Veda หรือว่าฤคเวทเนี่ยค่อนข้างมี setting ที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆครับ อีกทั้งฝีมือการวาดที่วิจิตรและก็ละเอียดอ่อนมาก จนผมเนี่ยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลายเส้นละเอียดอ่อนมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เรื่องราวของ อาร์ จี Veda นะครับ เป็นเรื่องราวการต่อสู้ระหว่างสองกลุ่มบนสวงสวรรค์ครับ ได้แก่กลุ่ม หก ดารา ซึ่งมีความต้องการเดียวกันครับ ก็คือการโค่นล้มไทชาคูเทน และปฏิวัติสวงสวรรค์ครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความแค้นต่อไทชาคูเทนทั้งนั้นเลย และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายไทชาคูเทนแล้วก็เหล่ากองทัพครับ ซึ่งไทชาคูเทนเนี่ยเขาเคยก่อกบฏโค่นล้มจักรพรรดิองค์กร แล้วก็ตั้งตนเป็นใหญ่เข่นฆ่าผู้คนที่ขัดขืนทั้งหมดเรียกว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเลยก็ว่าได้ครับ และนี่คือเรื่องราวใหญ่ๆของ อาร์ จี Veda หรือว่าฤคเวทนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่า gist ของเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ครับ แต่จริงๆแล้วมันคือคำถามที่ว่าคุณเชื่อว่าโชคชะตาเนี่ยได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วหรือไม่ หรือถ้าคนที่เรากำลังจะช่วยชุบชีวิต วันหนึ่งมีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับมาฆ่าเรา เราจะยังยินดีไปชุบชีวิตให้คนนี้ตื่นขึ้นมาอีกไหม ผมว่าอันนี้แหละครับคือคำถามสำคัญของเรื่องเลย เพราะถ้าเกิดเป็นคนปกติเนี่ยก็คงไม่อยากที่จะไปยุ่งไปชุบชีวิตให้วุ่นวายใช่ไหมครับ แต่เพราะว่ายาชาโอหรือพระเอกของเรื่องเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าโชคชะตาเนี่ยได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แต่ยาชาโอเนี่ยเชื่อว่าเขาสามารถเปลี่ยนโชคชะตาด้วยมือของเขาเองครับ ดังนั้นยาชาโอเนี่ยเลยยอมเสี่ยงไปปลุกอาชูล่าที่หลับไหลมานาน ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง แม้จะรู้ว่าวันหนึ่งมีโอกาสที่อาชูราเนี่ยอาจจะหันกลับมาฆ่าเขาในภายหลังได้และอีกเหตุผลสำคัญที่ยาชาโอตัดสินใจไปปลุกอาชูรา ก็เพราะว่าอาชูราเนี่ยคือตัวแปรสำคัญครับ และเป็นหนึ่งในหกดารา ถ้าเกิดไม่ปลุกก็มีโอกาสที่จะโค่นล้มไทชาคูเทนเนี่ยไม่สำเร็จ และยาชาโอเองก็เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับพ่อของอาชูราว่าจะปกป้องอาชูราอีกด้วย ซึ่งพ่อของอาชูราเนี่ยก็ถูกไทชาคูเทนฆ่าตายไปแล้วเหมือนกันครับและที่ผมบอกว่าอาชูราเนี่ยมีโอกาสกลับมาฆ่ายาชาโอ หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชูราในเรื่องนี้ครับมีสองบุคลิก บุคลิกแรกเนี่ยจะเป็นอาชูราเวอร์ชั่นปกติที่สดใสร่าเริงยิ้มแย้มครับ และอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเป็นอาชูราเวอร์ชั่นคลั่งครับ ที่อาชูราเนี่ยจะใช้พลังไฟเผาทำลายทุกสิ่งอย่าง และฆ่าอย่างไม่เลือกหน้าด้วยครับ เรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่น่ากลัวมากๆ ซึ่งเราเนี่ยไม่รู้ว่าอาชูราเนี่ยจะกลายเป็นเวอร์ชั่นคลั่งเนี่ยในตอนไหน ซึ่งเรื่องราวหลังจากนี้นะครับจะเป็นการเล่าการผจญภัยเพื่อรวบรวมอีกสี่คนและกลายเป็นหกดาราในที่สุดครับ ซึ่งอีกสี่คนเนี่ยจะประกอบไปด้วยคนแรกครับคือริวโอ ริวโอเนี่ยเป็นผู้นำของเผ่ามังกรครับ แล้วก็ใช้พลังของดาบมังกรวารี ริวโอเนี่ยอายุยังน้อยก็เลยต้องการฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งเพื่อรับตำแหน่งหัวหน้าเผ่าอย่างเป็นทางการครับ คนที่สองครับคือโซมะ โซมะเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวของเผ่าโซมะ เพราะว่าเผ่าโซมะเนี่ยถูกยาชาโอฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ครับ ซึ่งว่ากันว่าใครก็ตามที่ได้ดื่มเลือดของเผ่าโซมะเนี่ยจะสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งได้
アシュラ王アシュラ城に取り込まれたのです。
คนที่สามครับคือคารุระโอ คารุระโอเนี่ยเป็นหัวหน้าเผ่าคารุระครับ ซึ่งคารุระโอเนี่ยต้องการแก้แค้นต่อไทชาคุเทน เพราะว่าไทชาคุเทนเนี่ยได้ฆ่าน้องสาวของตัวเองตาย แล้วก็เอาศพของน้องสาวเนี่ยโยนให้กับสุนัขรับใช้กินต่อหน้าต่อตาเลยครับ เรียกว่าโหดร้ายทารุณมากๆครับสำหรับเคสของคารุระโอ และคนสุดท้ายครับก็คือเคนดัปปะโอ ซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่าเคนดัปปะ เคนดัปปะโอเนี่ยเป็นคนทำที่เล่นดนตรีให้กับไทชาคูเทนครับ แต่ในขณะเดียวกันเคนดัปปะโอเนี่ยก็เป็นผู้ช่วยชีวิตโซมะ แล้วก็ให้ที่พักอาศัยแก่โซมะตลอดมาครับผม
必ずお伝えいたします。
頼みましたよ、ソーマ。
และตอนจบของเรื่องนี้นะครับ เรียกว่าเป็นที่กล่าวขานมากๆ เพราะว่าตอนจบของเรื่องนี้เนี่ยได้เฉลยออกมาว่าแท้ที่จริงแล้วไทชาคูเทนเนี่ยก่อกบฏเพียงเพราะว่าต้องทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับพ่อของอาชูราครับ เพราะพ่อของอาชูราเนี่ยเชื่อในคำทำนายครับว่าลูกของตัวเองเนี่ยจะตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ไฟเผาผลาญสวรรค์จนหมดสิ้น เลยไปขอร้องให้กับไทชาคูเทนเนี่ยล้มร้างเรื่องนี้ แล้วก็กินร่างกายของเขาเพื่อเอาพลังของเขาเนี่ยไปเสริม แล้วก็ขอให้ไทชาคูเทนเนี่ยทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้อาชูราเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับ แต่คนที่ไปปลุกอาชูราให้ตื่นก็คือพระเอกของเรื่องเรานั่นเองครับ นั่นก็คือยาชาโอ กลายเป็นว่ายาชาโอนั่นแหละ คือคนที่ทำให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยวุ่นวายครับ แต่สิ่งที่ทำให้หักมุมไปมากกว่าเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือในระหว่างการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ระหว่างหกดารากับไทชาคูเทนเหล่าบรรดาตัวละครหลักเนี่ยก็ตายกันเกือบหมดแล้วครับ เนื้อเรื่องเนี่ยก็เลยกลับมาสู่คำทำนายแรกที่บอกว่าอาชูรามีโอกาสจะกลับมาฆ่ายาชาโอ ซึ่งในวินาทีที่อาชูราเนี่ยหันดาบมาเพื่อที่จะเข้าไปฆ่ายาชาโอตามคำทำนายครับ แต่ด้วยเสี้ยววินาทีของความคิดและสายใยแห่งความผูกพันทั้งหมดที่ผ่านมาครับ อาชูรากลับเลือกที่จะฆ่าตัวเองตายครับผม เออผมต้องบอกเลยนะครับว่าช็อตนี้เนี่ยตอนที่ผมอ่านเนี่ยผมอึ้งมากๆครับ เพราะผมก็ไม่เคยเห็นการ์ตูนเรื่องไหนที่ตัวละครเอกเนี่ยเลือกที่จะปลิดชีพของตัวเอง และพออาชูราตายนะครับ แล้วก็สี่ดาราที่เหลือเนี่ยก็ตายหมด ฝ่ายทหารของไทชาคูเทนก็ตายกันเกือบหมดครับ ดังนั้นคนที่รอดชีวิตจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะมีเพียงแค่ยาชาโอ ไทชาคูเทน แล้วก็ตัวละครสำคัญอีกแค่ สองสาม ตัวจากฝ่ายไทชาคูเทนเท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดจะจบแบบนี้ผมว่าก็อาจจะใจร้ายกับคนดูมากไปครับ แคลมก็เลยสร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาอีกครั้ง โดยให้ตัวละครสำคัญตัวหนึ่งครับ ปลิดชีพตัวเองเพื่อใช้พลังแลกให้อาชูราที่ตายไป ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งได้สำเร็จครับ ซึ่งพออาชูราได้ตื่นขึ้นมาในครั้งนี้ ก็เป็นอาชูราที่มีสติแล้วครับ ไม่ได้เป็นอาชูราเวอร์ชั่นคลั่ง และตอนจบยาชาโอก็ได้โอบกอดอาชูราและสัญญาว่าจะอยู่ปกป้องอาชูราตลอดไป ก็เป็นอันจบเรื่องราวแบบบริบูรณ์สำหรับเรื่องอาจีวีดาหรือว่าฤคเวทครับผม มีผลงานเพื่อความบันเทิงจำนวนไม่น้อยเลยครับที่มีการจบแบบหักมุม และผลงานของแคลมเองจำนวนไม่น้อยเลยครับก็เลือกที่จะใช้วิธีจบเช่นนี้ ซึ่งในบรรดาผลงานเหล่านั้น อาร์ จี Vida หรือฤคเวทเนี่ยถือเป็นเรื่องที่จบแบบหักมุมได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดครับไทชาคูเทนคืออสูรร้ายผู้ก่อการกบฏที่ใครๆต่างพากันหวาดกลัวหรือก็คือฝ่ายอธรรมนั่นเองครับและฝ่ายธรรมะอย่างยาชาโอและเหล่าหกดาราการแบ่งแยกการต่อสู้ออกเป็นสองฝ่ายคือธรรมะกับอธรรมเช่นนี้เนี่ยช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายและสนุกกับการอ่านมากยิ่งขึ้นครับแต่ทว่าในตอนจบโครงสร้างที่วางไว้ว่าดาราทั้งหกเท่ากับธรรมะและไทชาคูเทนเท่ากับอธรรมกลับเกิดการตาลปัตรชนิดหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับเพราะไทชาคูเทนต่างหากครับที่ยอมสละได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อของอาชูราซึ่งเป็นคนสำคัญและเป็นตัวแทนของฝ่ายธรรมะ ในขณะที่หน้าที่ที่เหล่าหกดาราต้องแบกรับนั้นกลับนำโลกไปสู่ความพินาศหรือก็คือตัวแทนของฝ่ายอธรรมนั่นเองครับ เบื้องหลังของการหักมุมนี้คือการตั้งคำถามกับทัศนคติในการมองโลกครับสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องนั้นถูกต้องจริงหรือเปล่า ไม่ใช่เพียงแค่ อาร์ จี Vida เท่านั้นนะครับแต่ในหลากหลายผลงานของแคลมมักจะสะท้อนให้ผู้อ่านได้คิดเสมอว่า ไม่มีสิ่งใดที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่มีสิ่งใดที่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผลงานของแคลมจึงได้สอนผู้อ่านให้ตระหนักว่าบนโลกใบนี้ก็มีอะไรแบบนี้ด้วยครับ ในช่วงนี้นะครับแบงค์อยากจะมาแนะนำประวัติความเป็นมาของเหล่าตัวละครที่มีต้นแบบมาจากฤคเวทคัมภีร์พระเวทของศาสนาพราหมณ์ฮินดูโบราณครับแล้วก็รวมถึงตำนานเทพของอินเดียอีกด้วยตัวละครแรกครับนั่นก็คืออาชูราครับอาชูราเนี่ยก็แผลงมาจากคำว่าอสูรครับในฤคเวทอาชูราเนี่ยเป็นอสูรอำมหิตนะครับผู้ชอบสงครามและการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจซึ่งอาชูราใน อาร์ จี Vida เองเนี่ยก็คงเอามาจากตำนานนี้นั่นเองครับตัวละครที่สองครับนั่นก็คือยาชาโอซึ่งแผลงมาจากคำว่ายักษาในตำนานเทพอินเดียครับยาชาโอเนี่ยปรากฏในพุทธศาสนาในฐานะเทพอสูรผู้พิทักษ์ทิศอุดรครับเผ่ายาชาในพุทธศาสนาสายมิเคียวเนี่ยมักเป็นเผ่านักรบซึ่งมีฝีมืออย่างมากครับที่ยาชาโอได้รับการขนานนามว่าราชันแห่งเทพนักสู้ผู้แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีนั้นก็คงเอามาจากตำนานที่ว่านี้นี่เองครับคนที่สามครับคือริโอริโอเนี่ยมาจากคำว่านาคาหรือนาคนะครับซึ่งนาคาเนี่ยเป็นชื่อในวัยเด็กของริโออีกด้วย ส่วนฉากที่ริโอดึงดาบเขี้ยวมังกรขึ้นมาจากท้องน้ำในเล่มสองเนี่ยก็มีความคล้ายกับตอนที่ซุนหงอคงแอบฉกกระบองวิเศษจากวังของราชามังกรแห่งทะเลทางทิศบุรพาในเรื่องไซอิ๋วอีกด้วยครับคนที่สามครับคือคารุระโอ คารุระโอมาจากคำว่าครุฑนั่นเองครับ ซึ่งครุฑเนี่ยเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ของอินเดีย ซึ่งสำหรับเนื้อเรื่องที่คารุระโอ รักใคร่เอ็นดูคาเรลบินงะผู้เป็นน้องสาวอย่างมากนั้น มาจากตำนานที่เล่าไว้ว่า ความรักของครุฑนั้นแสนยิ่งใหญ่ ครุฑอาจหาญขนาดบุกสวรรค์เพียงลำพัง เพื่อช่วยเหลือมารดาของตน อีกทั้งครุฑยังมีฝีมือการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม เหนือกว่าเทพทุกๆองค์อีกด้วยครับ ดังนั้นในเรื่อง อาร์ จี Vida เนี่ยแคลมจึงวาดให้คารุระโอ ได้ความแข็งแกร่งเป็นตำแหน่งที่สองในการประลองฝีมือรองจากยาชาโออีกด้วยครับ ตัวละครที่สามครับก็คือไทชาคูเทน จริงๆแล้วคือพระอินทร์ในตำนานฤคเวทครับ ไทชาคูเทนเนี่ยเป็นราชันผู้ปกครองเหล่าเทพบนสวงสวรรค์ เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในคัมภีร์ฤคเวท ส่วนในพุทธศาสนาสายมิเคียว ไทชาคูเทนเป็นเทพผู้คุมสี่จตุบาล และพิทักษ์พระไตรปิฎกครับ แม้จะเป็นเทพอันสูงส่ง แต่ก็มีอีกโฉมหน้าหนึ่งซึ่งลุ่มหลงในสุรานารี และชอบใช้กำลังเข้าแลกครับ ตัวละครที่ห้าครับก็คือโซมะมาจากคำว่าโสมในตำนานฤคเวทนั่นเองครับ โสมหมายถึงเหล้าที่ถวายต่อเทพ ซึ่งให้ความเป็นอมตะครับ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำอมฤตนั่นเอง และด้วยสรรพคุณที่เย้ายวนใจนี้เองครับ จึงมักเป็นต้นเหตุให้เกิดการพิพาท และตัวละครสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงครับ นั่นก็คือเคนดัปปะโอหรือจิโจคูเทนครับ ตามตำนานเทพอินเดียเนี่ยเป็นเพียงกึ่งเทพกึ่งวิญญาณครับ แต่ปรากฏในพุทธศาสนาในฐานะนักดนตรีของไทชาคูเทน อีกทั้งยังเป็นแม่ทัพผู้พิทักษ์ทิศบูรพาอีกด้วย ซึ่งนี่คงเป็นที่มาของเคนดัปปะโอ และเป็นแม่ทัพจิโจคูเทนในเรื่องนี้นอกจากนี้ครับ คนทันยังเป็นเทพที่ผู้คนให้การเคารพนับถือในฐานะเทพเจ้าผู้ปกปักรักษาโสมและพรหมจรรย์อีกด้วยครับ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับ ที่ในเรื่อง อาร์ จี Vida เคนดัปปะโอเนี่ยจะช่วยหญิงที่ชื่อโซมะเอาไว้นั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราวของ อาร์ จี Vida หรือฤคเวทที่แบงค์ขอเอามาเล่าในคลิปนี้ครับ